นี่นะครับกับโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียแล้วก็ดีใจมากเลยนะครับ ที่ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเมจิบัลแกเรียตั้งแต่ day one เลย ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่กันมาถึง 10 ปี แล้วก็ได้ส่งต่อสุขภาพดีๆ แบบนี้นะครับ สุขภาพดีเต็ม 10 แบบนี้ให้กับคนไทยครับ
ปีที่10แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ปีที่ 10 แล้วก็ชื่นใจมากๆเลยครับ คือจริงๆก็ได้รับ feedback คืออยู่มาในแบบว่าในตลอดแล้วก็ได้รับ feedback แล้วก็ได้รู้ข้อมูลว่าคนไทยก็ทานโยเกิร์ตเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้คือผมรู้สึกดี เพราะว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบส่งเสริมให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่แบบดีจริงๆ
มีรถใหม่ด้วย
ใช่ครับผมวันนี้มีรสใหม่ด้วย เรียกว่าเป็น limited edition ก็ได้ เพราะว่าในแบบขวดนะครับ ในแบบพร้อมดื่มเนี่ยก็มีรสมังคุด ซึ่งเป็นseasonal เลยของไทยนะครับ เป็นรสใหม่แบบ very ไทยมากๆ ก็คือเป็นมังคุดครับ
อ่ะวันนี้เมื่อกี้มาร้องเพลงด้วย
ครับ
สร้างตำนานอีกแล้ว
สร้างตำนานอีกครับใช่แล้ว
เอ๊ะข่าวว่าตอนซ้อมก็ไม่พลาด
ก็ไม่ผิดไหมหรอ
ตอนซ้อมก็ไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่คือมันก็ ตื่นเต้นนะครับ มันแบบเวลาร้องเวลา
หูแดงเลย มันตามอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feeling
คือเวลาอยู่กับพี่โตอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ คือเราชอบเขามากอะไรเงี้ยแล้วเราก็พอแบบมีโอกาสมาร้องแล้วก็ตื่นเต้นมากบนเวที
มันเสียอาการเลยเหรอ
เสียอาการครับ แล้วคือวันนี้ กระเป๋าแบบไม่มีไอ้กางเกงไม่มีกระเป๋าอะผมก็พยายามล้วงมันไม่มีที่ยึดมือแล้วไงผมก็ไม่รู้จะทำยังไงชีวิตก็เลยแบบโอ้ดูสั่นคลอนมากวันนี้ครับ
ให้ล้วงเลย
ก็เลยแก้เขินด้วยการแบบว่าปล่อยโป๊ไปเลย
ครับแล้วร้องผิดไปเลยครับผม เป็น character
เป็นที่จดจำไงเป็นไปได้จดจำ
เป็นที่จดจำครับ คุณพระ
พูดถึงละครความสำเร็จหน่อยค่ะได้จุดเจ
เย้จบแล้วครับผมมาตาลดาครับผมก็
ใครดีใจกันอีกแล้ว
จริงๆดีใจมากๆเลยนะครับ ที่คนชื่นชอบในมาตาลดาครับ แต่ว่าผมก็ เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันครับผมเป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้ที่ได้มีโอกาสมาเล่นก็ดีใจด้วยความที่จริง ๆ แล้ว ในตัวผมเองผมก็ชอบทั้งบทชอบทั้งแบบนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยครับแล้วบรรยากาศในการทำงานมันก็ เป็นกันเองครับมันเฮฮาแล้วพอทุกอย่างมันออกมาแล้วคนดูชื่นชอบแล้วมันได้รับ feedback กลับมาอย่างนี้ก็ ดีใจมากครับดีใจมาก
เรตติ้งตอนจบมัน fulfill ยังไงไหมคะ
fulfill มากครับ เท่าไหร่นะครับ
5.7
อ๋อ ครับก็เรตคือเรตติ้งตอนสุดท้ายก็ fulfill ครับก็คนดูสดพร้อมกันแบบเยอะแบบเยอะมาก
คือตอนนี้ไปไหนใครๆก็แบบสวัสดีเป็นหนึ่ง
ๆใช่คือไม่มีใครเรียกชื่อแล้วครับก็แบบสวัสดีเป็นหนึ่งสวัสดีคุณหมออะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้อยู่ในงานเขาก็เรียกกันสวัสดีคุณหมอสวัสดีเป็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ดีแต่มันก็รู้สึกอบอุ่นใช่ไหมแบบเหมือนไปไหนแล้วคนเรียกเราแบบ
จริงจริงครับคือมันก็รู้สึกแบบ คือเวลาที่เราทำละครแล้ว มีคนออกไปเรียกเป็นชื่อตัวละครอ่ะเราจะรู้สึกว่าในการทำละครของเราหรือว่าตัวละครที่เราแสดงออกไปมันแบบมัน ประสบความสำเร็จนะครับที่คนแบบชื่นชอบในตัวละครได้
ล่าสุดไปแก้บนกันมา
ครับ <laughs> นี่ก็คืออยากพาทุกคนออกกำลังกาย
เออ
แล้วก็เลยแบบเอองั้นเอาไหมล่ะอะไรเงี้ย
มันเป็นไอเดียใครว่าเออถ้าสมมติว่าประสบความสำเร็จเราจะแก้บนด้วยการวิ่งหรือใด
คือตอนนั้นก็แบบว่าพูดกันเล่นๆเพราะว่าตอนนั้นก็ชวนกันไปผมว่า เพราะว่าแก๊งนี้ก็อาจจะ ออกกำลังกายน้อยหน่อยอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้ผมก็วิ่งเยอะอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่างั้นเดี๋ยวไปวิ่งกันไหมแล้วก็พอไปวิ่งกันวันหนึ่งเสร็จแล้วก็ลองแบบเฮ้ยอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเรตติ้งเราถึง5เนี่ยงั้นเดี๋ยวเรามาวิ่งมาถ้าเกิดเรตติ้งถึง5ถึง5เนี่ยเราจะมาวิ่ง10โลกันอะไรเงี้ยครับ
ๆแกนนำ
ใช่ครับผมก็เป็นแกนนำที่แบบว่าบอกทุกคนว่าแล้วทุกคนก็เอาด้วยครับ เพราะว่าทุกคนก็อยากเรตติ้ง5แหละผมดูทรงแล้วในใจลึกๆ
อ่ะแล้ว
ยังต้องไล่แก้บนอีกเยอะไหมคะเจมส์ขา
<laughs> ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะครับคือไม่ได้ไปขออะไรเยอะอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบว่าเป็นความแบบขำๆที่แบบเป็นการพูดกันขึ้นมาแล้วก็แบบอยากให้ทุกคนออกกำลังกายอะไรเงี้ย
แล้ววันนั้นบรรยากาศเป็นยังไงวันที่ไปแก้บน
แล้วก็ไปกันเยอะครับวันนั้นก็มีทั้ง
จ้า
ทีมพี่จ๋าแล้วก็ทีม maker ครับแล้วก็มีแก๊งแล้วก็มี ริวด้วยมีจันจิด้วยแล้วก็มีจันเต้ยด้วย
ได้วิ่งแล้วเหรอ
ยังไม่ได้วิ่งครับก็คือวันนั้นแหละก็คือไปวันเดียวกัน
อ๋อ
แค่ยืดก็เจ็บแล้ว
เห็นว่ามีเอ็นมีปัญหานิดนึงใช่ไหมครับเต้ย
ใช่เป็นกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลันเขาบอกครับ
เออ คือต้องเข้าโรงพยาบาลเลยไหมคะหรือยังไง
<laughs> ก็จริงๆก็ไปหาคุณหมอเลยครับคุณหมอก็แบบว่าให้ยาแบบแก้อักเสบมาอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นเหมือนเขาไปไหนต่อมั้งครับก็คงแบบไปฉีดยาอะไรเงี้ยหมอก็จะได้หายไว
คือมันเกิดอะไรขึ้นหรือคือวิ่งแล้วก็เกิดอุบัติเหตุหรือว่า
ยังไม่ทันวิ่ง
ๆ
ยังไม่ทันวิ่งหรือว่ายังไง
ยังไม่ทันวิ่งครับ
ได้ต้องออก
เป็นยืดคือตอนแรกผมก็มาถึงแล้ว
แค่ยืดเส้น
ใช่ตอนแรกผมก็มาถึงแล้วทุกคนก็ยืดๆกันอยู่แล้วจานเต้ยเขาก็เดินเข้ามาบอกว่าจานไปเดี๋ยวยืดกันเดี๋ยวเราจะวิ่งกันอะไรเงี้ยก็ไปกันถึงเสร็จ แล้ว จานก็เดินมาหาผมก็บอก
อุ้ย
อ่ะ
แล้วจานก็เดินมาหาผมก็บอกว่าเนี่ยเจ็บเจ็บแบบ เจ็บแป๊บๆเนี่ยไม่รู้เป็นไรอ่ะเออเดี๋ยวจานเดี๋ยวจานลองยืดก่อนอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยวก็ยืดยืดยืดกันแล้วก็พี่จันจิเขาก็นำยืด ยืดเสร็จปุ๊บ ก็คงจะเจ็บแหละครับก็คงเปลี้ย
เออ
ถ้าเกิดว่า <laughs> หมายความว่า
ดังเลยเหรอ
คือไม่ได้ดังหรอกครับมันก็แบบจืดขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอนนั้นจานเต้ยก็จะกลับบ้านแล้วทุกคนก็บอกว่าลองเดินเดินก่อนไหม
เออ <laughs>
แบบว่า คือยังไม่ได้วิ่งเลยแบบเออเดินเดินก่อนไหมอะไรเงี้ย
เออ
ก็เดินไปประมาณ10 เมตรครับ
อ๋อไม่ไหว
แล้วก็เดินขึ้นรถแล้วก็ไปหาหมอ
อ๋อก็แสดงว่าเต้ยต้องไปซ้ำไหมหรือว่า
เดี๋ยวก็ไปซ้ำครับไปซ้ำ
เออ
ก็
ยังติดค้างอยู่
ใช่ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปวิ่งด้วยกันเหมือนเดิม
เออ
จะได้แข็งแรงครับ
อ่าเห็นล่าสุดจะไปลงมาราธอนกับพี่แอนด้วย
อ๋อครับใช่ใช่ครับ
อันนี้คือ คุยกันไว้แล้วสมัครแล้วหรือยังไง
จริงสมัครไปแล้วครับทั้งหมดแล้วคือตอนนั้นก็แบบว่าลองชวนดูว่าแบบ พี่แอนไปไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบสรุปสุรตะกันว่าเดี๋ยวไป
ก็คือ maximum เลย42
ใช่ใช่ครับไปวิ่ง full marathon 42 โล
เป็นครั้งแรกของเราเลยไหมอ่ะ
ถือเป็นการ challenge ตัวเองด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยกับการวิ่งครั้งนี้
เป็น คือของผมมาเป็นการ challenge มากเพราะว่า ผมก็วิ่งมานานแล้วแหละครับแต่ว่าผมไม่เคยวิ่งถึงแบบ full marathon เลยอะไรเงี้ยเพราะว่า full marathon มันเป็นเรื่องที่มันต้องอาศัยการซ้อมแบบเยอะมากครับคือถ้าเกิดว่าซ้อมไม่ถึงมันก็ไม่มีทางวิ่งจบได้อะไรเงี้ยก็เลย ลองดูแล้วกันไหนๆก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบเปิดกล้องอะไรเงี้ยก็เลย plan ไปแล้ว
ต้องมีเวลาซ้อมยังไงแบบมีตารางซ้อมชัดเจนอะไรไหม
ก็จริงๆมีตารางซ้อมครับมีตารางซ้อมแล้วก็ มีไหมนะ มีครับก็ไปก๊อปจากคนอื่นมานั่นแหละครับในเน็ตแล้วก็ลองแบบประยุกต์ใช้กับตัวเราเองว่าจะใช้ทำอะไรบ้าง
นอกจากพี่แอนแล้วมีใครอีกไหม
ตอนนี้มีแค่พี่แอนคนเดียวครับ ไปกันสองคน
อ่า
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับกับการแบบเรียนวิ่งเลย
ยังไม่พร้อมเลยครับ
ช่วงไหนไปวิ่งช่วงไหน
ใครชวนใคร
ช่วงปลายปีช่วงปลายปีครับ
ใครชวนใคร
ผมชวนครับ
ชวนพี่แอน
แต่ก็น่าแปลกใจที่พี่แอนเขาไปด้วย
เออ คิดว่าพี่แอนไหวปะ
แปลกเนาะ
คิดว่าเรากับพี่แอนใครจะไหวกว่ากัน
ผมคิดว่าผมน่าจะไหวพี่แอนก็น่าจะไหวแหละมั้งแต่ก็อยู่ที่ช่วงซ้อมนี่แหละครับตอนนี้ก็พยายามกำลังแบบ ดันกันไปอยู่ครับว่าเราจะจบมาราธอนกันให้ได้
มันต้องถึงขนาดจ้างนักโภชนาการหรือว่าเทรนเนอร์เข้ามา train อะไรขนาดนี้เลยไหม
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับแต่ว่าไปเล่นแบบไปเล่นโปรแกรมอื่นๆก็เยอะเหมือนกันไปทั้งแบบว่าวิ่งไปทั้ง weight ไปทั้ง นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับถือว่าออกกำลังกายหนัก
วันที่แน่ๆช่วงไหนครับวันที่แน่ๆปลายปี
ประมาณ
ธันวา
ปลายปีครับ
อ่ะคือเป็นอีกหนึ่ง mission
มีเวลาซ้อมกี่เดือนอ่ะ
ประมาณ3 เดือนครับ
ได้
โอ้
ทุกวัน
คนนึกแล้วก็อยากถอนตัวแล้ว
คิดถูกใช่ไหมว่า
ไหวไหมไหวไหม
ต้องคิดถูกครับต้องคิดถูก ครั้งหนึ่งในชีวิตครับสนุกดี สนุกดี
อ่ะพี่ถามเรื่อง ทำอะไรนะทำ vlog กับ โฟมนิดหนึ่งตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
ทำ vlog กับโฟม
Walk walk walk
vlog
วีล็อก
อ๋อ vlog
walk ที่ไปยูนิเวอร์แซล
เออ
อ๋อที่ไป Universal
ขอโทษนะเออเป็นไงบ้างคะกระแส
ก็น่ารักดีครับก็ได้มีโอกาสเห็นแบบว่า feedback แล้วก็ในคอมเมนต์อะไรเงี้ยคนก็แบบว่าชมว่าแบบน่ารักอะไรเงี้ยก็ดีก็ดีใจ
หลายคนเออหลายคนแซวเลยว่าโฟมมันคือมาตาตัวจริงของเป็นหนึ่ง
โอ้โห เขินจังเลยครับ
เออ
ครับ
เขาเขินไหมคะตัวเขา
เขินไหมเหรอ เออ
ถามยัง ไม่ถามไหมแบบ
ยัง ยังไม่ได้ถามเดี๋ยวผมกลับไปถามให้
feedback จากเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราลงแล้วมีคนแซวนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเขาโอเคไหมหรือว่ายังไง
ผมว่าก็ดีใจครับผมว่าได้ดีใจแหละที่แบบว่าพอคนลงไปแล้วก็แบบว่ามี feedback แบบเออชมหรือว่าชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าดีนะดี
เห็นไหมแฟนๆก็แบบอยากให้แบบว่ามีด้วยกันอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ก็คือแบบ
เราก็ตั้งใจอยู่
ก็เดี๋ยวกำลังลองหาแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไปเที่ยวหรือว่ามีอะไรเงี้ยครับมันก็มีโอกาสแบบติดกันมาอยู่แล้วอะไร
คือเราจะเต็มที่เลยไหมเพราะก่อนหน้านี้เราก็แบบยังแบบเบาๆยังยั้งมือบ้างยังไม่คลั่งรักเท่าไหร่ถึงจะคบมานานแล้วแต่
เหมือน
ครับ
พอเปิดแล้วกระแสมันดีเราก็แบบเออ เต็มที่ของเราแบบนี้
ผมว่าก็น่าจะเป็นปกติในแบบว่าที่ผมทำอะไรเงี้ยก็น่าจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆน่ารักกุบกิ๊บ
แต่ไม่ถึงขั้นบอกพี่บอยใช่ไหม
พี่บอย
อืม
พี่บอยเขา
เขาเต็มที่ไง
หรือว่าเราทนไม่ได้กับคู่อื่นที่เขาแบบว่าเอ้ยแซงหน้าเราไปเยอะอย่างเงี้ยคุณเจมส์ก็เลยเอาบ้าง
มันไม่มีเลยครับผมว่ามันก็เป็นแบบว่าความน่ารักแล้วก็เป็นแบบว่า
เออ
โอกาสและความเหมาะสมที่ออกมาแล้วทุกคนก็แบบแฮปปี้ก็ดีมากๆเลย
ยังมีเตรียมไว้ที่จะลงอีกเยอะไหม
ยังไม่มีสต็อกไว้เลยครับ
อย่างโฟมเองเป็นคนขี้เขินไหมครับเวลาถ่ายรูปคู่หรือทำอะไร moment แบบน่ารักน่ารักกับเราอย่างเงี้ยพี่เจมส์
อ๋อเขาเป็นคนก็ค่อนข้างขี้เขินครับมันขี้เขินแล้วก็แบบว่า ก็ต้องแบบว่าดูว่าแบบ ถ้ามันคือเขาเป็นคนนี้ไม่ที่ไม่ได้แบบว่าเป็นสาวหวานอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบว่าแต่ว่าเวลาแบบ react อะไรก็จะดูแบบตลกตลกหน่อยแบบว่าเฮฮา
แต่เวลาจะถ่ายอะไรอย่างงี้ไม่ต้องแบบว่าโอ๊ยขอร้องอ้อนวอนอะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อืม
ปกติปกติ
อย่างแฟนคนอื่นเขาจะขี้แกล้งแฟนเรามีมุมนั้นไหมแบบว่าถ่ายแบบรูปแฟนตอนหลุดๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้
น่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีเลยครับ
อืม
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเขาจะว่าไหม
อ่ะ
เขาว่า
หรือว่าเราไม่กล้าหรือเปล่าเจมส์หรือเราไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแต่ว่าไม่ได้มีแบบว่าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เราคบมานานผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเขาพิเศษตรงไหนบ้าง
เขาพิเศษตรงไหน
สำหรับเราอ่ะ ใช่สำหรับเรา
ผมว่าก็น่าจะเป็นความธรรมดาแหละครับหมายถึงว่าคือความผมว่าความธรรมดามันเป็นอะไรที่แบบว่าพิเศษแล้วพอมันมาอยู่ด้วยกันมันคงมีจุดอะไรบางอย่างที่ทำให้คลิกกันแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นจุดที่สบายใจเป็นแบบ sweet spot อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นความ happy ของคู่เรา
พี่เจมส์คะหลังจากที่ปล่อยออกไปมีคนคอมเมนต์ว่าพี่เจมส์เลือกคนไม่ผิดจริงๆรู้สึกยังไงบ้างคะ เลือกผู้หญิงคนนี้ไม่ผิดจริงๆจริงค่ะ
เหรอครับ จริงไหมครับเนี่ย
ได้มีคนพูดมีคนพูด
เอาอ๋อผมไม่ได้เห็นคอมเมนต์นั้น
ใช่
เออ
ก็ ก็
ดีใจไหม
มันต้อง
ใช่ครับ
ดีใจอะดิ
เหมือนคู่เราก็ผ่านดราม่ากันมาเยอะ
คือ
เหมือนระยะ
เออ
เออ
เวลามันก็ผ่านการพิสูจน์อะไรมาเยอะเนาะเอาจริงๆเราก็
คือผมว่ามันก็เป็นคือมันก็เป็นความชื่นใจแหละครับเพราะว่ามันก็
จนมีวันนี้อ่ะ
ด้วยระยะเวลาด้วยแบบว่าสิ่งที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งที่คนเห็นว่าโอเคเขาก็ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นก็เป็นจุด success อันหนึ่งผมว่านะ ในชีวิตคู่กับหมายถึงว่าทางชีวิตคู่แล้วก็ทางการทำงานของผมอะไรอย่างเงี้ยที่มันบรรจบกัน
เราจะมีโปรเจกต์อะไรที่จะทำร่วมกันไหมเพราะว่าเฮ้ยทุกคนเปิดรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคิดไว้บ้างครับแต่ว่ายังไม่ได้แบบตกลงกันว่าแบบจะทำอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันชัดเจน
support เต็มที่
นะวันนี้เจมส์สบายใจมากขึ้นไหมหลังจากเปิดตัวไปแบบว่าเรื่องคอมเมนต์ต่างๆอย่างเงี้ยครับกับ
สบายใจมากขึ้นครับคือเราไม่ได้ต้องแบบเป็นกังวลขนาดนั้น แล้วก็รู้สึก เป็นธรรมชาติมากขึ้นผมว่าหลายคนอาจจะแบบคิดอย่างนั้น
ยังแอบห่วงเขาอยู่ไหมคะห่วงเรื่องคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆเงี้ยครับ
จริงก็อยู่แล้วครับอยู่แล้ว ก็เป็นห่วงความรู้สึกเขาแหละใช่ครับ
ตอนนั้นเราแบบว่าคิดปลอบใจหรือว่าอะไรเขายังไงตอนช่วงที่ผ่านมา
ตอนนั้นก็พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจแหละว่าในแบบว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรอะไรเงี้ยครับแต่ละคนก็จะ มีหลากหลายมุมมองแล้วก็หลากหลายความคิดอะไรเงี้ย
ชื่นใจแล้วนะมีวันนี้
ครับ
ชื่นใจแล้วนะ
ชื่นใจโห
เราได้เห็นมีโอกาสเห็นสี่คู่แล้วไหมในคนดีที่ไหนหรือว่าอะไรแบบครบคู่แล้วไหมแบบเต็ม
ไปไหน
อ๋อมันจะได้
เต็ม
เออใช่
ครบใช่ไหม
เออแบบเต็มเต็ม
ปกติก็จะเป็น <laughs>
มันจะได้ครบ แต่เหลือพี่เกด
เออเหรอพี่
เหลือพี่เกด
เออว่ะ
แต่นี่ก็แต่ว่าตอนนี้ก็
พี่เกดเขาโสดจริงเหรอ
เขาสดเขามีมา
สบาย
ก็คือหลังจาก
เรื่อย
นี้ก็จะได้เห็นมากขึ้นแหละเนาะ
เออแต่ก็จะเห็น
ใช่ใช่
เออ ก็จะมีเป็นทีมเนาะไปไหนก็ไปกันเป็นทีมที่ต้องถ่ายรูปมีคู่ให้ทุกคนแล้วนะ
ครับ อ่าครับ
โอเคอะ
หมายถึงว่าถ่ายรูปเป็นทีมโอเคได้ครับ
เออ โอเค